สวัสดีค่ะทุกคนนี่น่าสู่ Sasi earth channel ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็อยู่กับพี่เอิร์ธแล้วก็อยู่กับพี่นัทด้วย
สวัสดีครับ
วันนี้อัดวันที่1พฤศจิกายนเนาะซึ่งก็ เรียกได้ว่านัดกลับมาแล้วนะคะ
กลับมาแล้ว
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ใน restaurant tycoon ร้านอาหารไทยไม่จำกัดนะทุกคน ก็จะมาต่อกันที่ธีมฮาโลวีนอย่างที่เคยสัญญาว่า
อ๋อ
ถ้ามีคนคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ทำแต่งร้านธีมฮาโลวีนพี่จะแต่งค่ะ ซึ่งพี่จะแต่งแค่โซนด้านล่างนะ เพราะถ้าแต่งโซนด้านบนจะแก้ลำบากนะคะ พี่ทำการทาสีร้านไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจะแต่งยังไงเราต้องมารุ้นกันค่ะ แต่ตอนนี้พี่ไม่รู้จะแต่งยังไง พี่ขอดูของก่อนแล้วกันว่า มีอะไรให้แต่งบ้างนะคะ ก็จะมีอันนี้เป็นป้าย เขาเรียกอะไร มันไม่เห็นนะแป๊บนึงนะทุกคน
ไม่ต้องสงสัยนั้นทำไมพี่นัทไม่ไปเล่นด้วยเพราะว่าพี่นัทเล่นอีกแบบหนึ่งติดมากใช่ไหมพี่เอิร์ธ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องสงสัย นัดว่าป้ายนี้ดีปะพี่ว่าไม่โอเคเท่าไหร่นะ
ไม่ค่อยโอเคนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรเข้ากับร้านพี่เอิร์ธถ้าไอตัวนี้ไม่เข้าแน่
อันนี้ไง นัดมาดูอันนี้ มาดู
อือฮึ
ฮาโลว
อันนั้นก็ได้อยู่อันนั้นก็ได้อยู่
ีน ไม่ต้องมาได้อยู่ ต้องได้เลยสิ ได้อยู่เราไม่ชอบคำนี้ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ หรือได้อยู่แปลว่าได้นิดเดียวนะคะ
มันพี่เกรงใจดำกันด้วยนะ
ก็นัดพูดว่าได้อยู่ทำไมอ่ะ
ก็คนแค่บอกไปอย่างนั้น
ก็พี่ไม่ชอบคำว่าได้อยู่อ่ะ
โอ้ตาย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 
ไม่ต้องมาตายตายตายเลยเดี๋ยวแกได้ตายจริงหลุมศพมาแล้วเนี่ยดู เตรียมหลุมศพไว้ให้แล้ว
ไม่เอาอ่ะ แต่ถ้านั้นจะตายนะคงไม่ตายง่ายๆหรอกนะพี่เป็นคนแปลกๆมีเรื่องอื่นด้วย
นัดพี่ว่าต้องเอาหลุมศพตั้งไว้ตรงไหนดีวะ
ก็ไว้หน้าร้านไงเอาไว้ตกแต่งหน้าร้าน
โอเค ตอนนี้เราเตรียมแต่งร้านแล้วทุกคน คำว่าแต่งร้านของพี่คือพี่จะไม่ได้อะไรมากนะทุกคน แค่จะ เอาของมาตกแต่งนิดหน่อยโดยเฉพาะหลุมศพที่เตรียมไว้ให้นัด
เชื่อ เจ็บใจ
ไม่ได้แรง ขอโทษฮะ นัดเอาหลุมศพวางตรงนี้ดีไหม หรือเอาอะไรวางตรงนี้
เอาไว้ตรงไหนก็ได้โอ้โห
ไว้ตรงไหนก็ได้แน่นะ
ไม่รู้ไปชี้แล้วตอนนี้
ก็ได้ งั้น พี่วางเอง สวยงามมาก หลุมศพอะไรสวยงามเบอร์นี้ ไม่มีหลุมศพที่ไหนสวยงามเหมือนในเกมหรอกค่ะทุกคน อุ้ย อุ้ยมีเก้าอี้แบบว้ายสวย ทุกคนอย่าตกใจนะทำไมพี่ดูบ้าบอๆช่วงนี้เหงา
นั้นมาอยู่พี่เอิร์ธเหงากลายเป็นคนแบบนี้ใช่ได้
คือจะเล่าเรื่องให้ฟังทุกคนมีน้องผู้ติดตามคนหนึ่งเขาทักมาแล้วบอกว่าเฮ้ยพี่หนูติดตามพี่มาตั้งแต่10 กว่า sub แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าทำไมถึงติดตามช่วงนี้ ชอบความสนุกของคลิปน้องเขาเล่าให้ฟังแต่พี่ก็ไม่ได้แน่ใจไงเพราะพี่ก็ดูคลิปตัวเองเล่นคือตัวเองก็เล่นอยู่แล้วไงเราก็เลยรู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรมันเลยก็เลยไม่ตื่นเต้นถูกป่ะนะพวกเราเองก็เลยจะนิ่งๆหน่อยแต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะขำอะไรไว้ได้อันนี้คือพูดจริงๆนะอย่าว่าพี่ว่าพี่พูดคำหยาบนะ
ใช่
คือน้องเขาบอกว่า เสียงหัวเราะพี่เอิร์ธเหมือนมาไลฟ์ส่วนพี่มัดเหมือนเด็กเปรต
อันนี้พี่ไม่ได้คิดอะไรว่าแต่พี่คิดว่ามันตลกเลยด้วยซ้ำแหละ
พี่เห็นด้วยเพราะว่าเหมือนจริงพี่ขอสารภาพอ่ะแล้วเรามาตกแต่งธีมฮาโลวีนต่อดีกว่าพี่ทำพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นหญ้าเสร็จเรียบร้อย
อันนี้
มา
ไม่ได้ว่าน้องผู้ติดตามที่ว่าพูดอย่างนั้นนะ
คือชอบเลยแหละชอบในความจริงใจเนาะ
พูดตรงๆมาเลยก็ได้ของพี่
พูดตรงๆมาเลยพวกเราคือโอเคมากพวกเรายินดีรับฟังทุกๆคนเลย
อันนี้ผมจะ
คิดเห็นอย่างไรกับช่องเราอยากให้ปรับตรงไหนอยากให้ปรับปรุงยังไงก็สามารถบอกกันได้นะทุกคน
แต่เข้าใจแล้วที่เป็นคนตลกที่ว่าพูดเฮพูดหรือว่ากวน
นะช่วยพี่เลือกทีพี่ไม่รู้จะเอาอะไรแต่งร้านอะเอาเทียน
ถ้าเป็นฮาโลวีนก็ต้องหัวฟักทองมีไหม
มีที่ไหนล่ะคะคุณขา
แล้วก็อีกอย่าง
งั้นเดี๋ยว
มีของน่ากลัวไงของน่ากลัวน่ากลัว
หาให้เดี๋ยวหาให้
โอเคโอเคโอเค
ขอเวลาแต่งร้านด้วยเทียนก่อน
โอเค เทียนใช่เทียนไขที่ไว้อยู่บนห้อยไง
โอ้โคมห้อยไฟห้อยเทียนใช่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 
ใช่ใช่ พูดถึงเทียนมันก็นึกออก
เออนัด นี่มีตะเกียงด้วยใช่ตะเกียง
กว่าจะนึก
ก็เข้าทีมนะตะเกียงแบบตะเกียงเนี่ยตะเกียงฟักทองอะ
แต่กว่าเราจะนึกได้กันเนาะ
เออเนาะ
จะบื้อกันอยู่ตั้งนาน
แต่วันนี้พี่บื้อจริงนะพี่ยอมรับ
อันนี้คือพูด
เดี๋ยวพี่จะเริ่มตกแต่งเร็วๆแล้วทุกคน speed เลยค่ะ มาถึงบอกตัวเองเนี่ยแหละให้ตัด speed
<laughs>
พี่บอกว่าพี่ ตัดเองค่ะตัดเองผมก็จะมีเวลาน้อยนะทุกคนก็บอกนะ speed เลยคนตัด เนี่ยพี่ โอ้ยฉันเริ่มจะลำบากเลย เฮ้ยมันดูดี ดูดีปะ ดูดีอยู่ป่ะดูก่อน
ไม่รู้เช่นกันอ่ะใครก็จะไปดูอ๋อต้องให้น้องๆคอมเมนต์อ่ะ พวกเราดูเองไม่เราจะบอกว่าดูดีกันทั้งคู่ก็คือต้องให้น้องๆวิจารณ์กันเอาเองนะ
ตอนนี้หยุดตัด speed ก่อนโอเคหยุด อันนี้ทุกคนก็คือผลหลังจากที่แต่งอย่างยาวนานเพราะฉะนั้นก็ขอเวลาไปแต่งก่อน <laughs> แป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาจริงๆพี่ไม่ไหวอย่างนี้ไม่งั้นทุกคนตัดลำบากก็คือพี่เองตัดเองนะคะทุกคน
ผมสบายจุงเบย
นี่ตอนนี้ได้แต่งประมาณนี้แหละ ก็ได้ลบไฟโซนนี้ออกแล้วนะคะ ก็กลายเป็นเชิงเทียนแทน เดี๋ยวให้ดูรวมๆประมาณนี้ก่อน ก็ไม่ได้สวยเลยขนาดนั้นเนาะ ก็ได้อะได้อะนั่น พี่อยากให้มันหลอนกว่านี้ แต่เขาไม่ได้อัปเดตอะไรหลอนๆขนาดนั้นไง
พี่อยากให้น้องๆมาเล่นแบบเนี้ยกับพี่จริงๆ พี่จะไม่บอกชื่อนะ
เดี๋ยวตอนนี้
แต่น้องๆเข้าตามพี่
เดี๋ยวตอนนี้เอาค้างคาวก่อน เอาค้างคาวมาแปะ
ตอนนี้พี่เหงากับการเล่นเกมมากไม่มีใครเล่นกับพี่เลย อันนี้พี่พูดจริงนะ
ค้างคาวมาแปะแล้ว
โอเค
สองตัวพอปะ
น่าเอาสักเอามาให้มันแปะข้างๆร้านให้ครบเลยก็ได้ อาจจะแปะ
ไม่ตอนนี้กำลังคำนวณไง
เอาไว้ที่ที่ว่าควรไว้อ่ะงั้นอันนี้คือเอาจริงๆนะไว้ที่ที่ควรไว้ ไม่งั้นมันจะดูไม่สวย
แล้วแบบนี้สวยปะ
ก็อาจจะได้ถ้าคนไม่รู้
แต่ตอนนี้สีฟ้ามันเยอะไปต้องเอาสีอื่นมาตัด เอาสีนี้ตัดดีกว่า สีนี้เป็นน้ำยาสับปะรด นี่คือน้ำยาสับปะรดค่ะ
เอาไปกิน
ตรงนี้เป็นน้ำยาสับปะรด ตรงอื่นห้ามเป็นน้ำยาสับปะรด มีเช่นนั้นมันจะซ้ำกันนะคะ ตรงนี้เป็นอย่างนี้
โอ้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 จะแตกจะแตกจะแตก
ตรงนี้เป็นอันนี้เป็นเชิงเทียน
โอ้ยอันนี้มันทำไมฟองสบู่มันเยอะจังโอ้ยเน็ต
ตรงนี้เป็นอะไรดีนะ ตรงนี้เป็นเคียว
ทีนี้
ตรงนี้เป็นเคียว ส่วนตรงนี้เป็นไม้กวาด อย่าให้ซ้ำกัน เพราะซ้ำกันแล้วมันจะไม่สวย
ถอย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 มอเตอร์ไซค์มอเตอร์โอเค
ก็จะได้ประมาณนี้นะคะสำหรับการตกแต่งอย่างรีบเร่ง แต่ความจริงอาจจะมีเชิงเทียนเพิ่มนะทุกคน แต่พี่ว่าอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ตรงนี้ดูหล่อนดีพี่ชอบ พี่อยากให้เขามีดอกไม้ตั้งหรือพี่ไม่เห็นเองอะตอนนี้คิดว่าเดี๋ยวจะทำโซนถ่ายรูปด้วย แต่ตอนนี้แต่งร้านปกติให้มันโอเคก่อนนะทุกคน เดี๋ยวขอไปแต่ง
ตูม
ทั้งร้านให้เรียบร้อยก่อนละกัน ยกเว้นตรงที่เราจะมาแต่งพร้อมกันนะคะ ไป
โอเวอร์นะ
ตอนนี้นะคะ พี่ก็ลืมอีกแล้วว่าพี่ซื้อแพ็คฮาโลวีนมาเพื่ออะไร พี่จะให้ทุกคนดูว่าพี่ซื้อฮาโลวีนมาด้านบนนี้แล้วไม่ได้ใช้เลย แล้วพี่ก็ยืนโง่อยู่อย่างนั้น คือพี่ด่าตัวเองได้นะทุกคน
แต่ทุกคนห้ามด่าพี่ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นเรื่องปกติที่ว่าพวกเรารับได้ก็ไม่เสียหาย
คือพวกเราอ่ะพูดหยอกเล่นกันเองเกือบทุกวันอยู่แล้วเนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรปุ๊
อันนี้ชินอยู่แล้วนะอันนี้ชินอยู่แล้วน้องๆไม่ต้องคิดมากนะถ้าพูดอะไรมาไม่มันเหมือนไม่เหมาะสมนี่ก็คือไม่พวกเราไม่ค่อยได้ว่าเนาะพวกเราไม่ว่าเยอะเนาะใช่ไหม
คือพี่กับพี่นัทอ่ะพูดกันเองเล่นๆกันอยู่ทุกวันไง ก็เลยไม่เป็นไรทุกคนก็ชินแล้วค่ะ นี่ดูดิอย่างดีเลยอ่ะพอเอาแพ็คเข้ามาช่วย แล้วฉันก็ลืมไปว่ามีแพ็ค โอ้ my god
อ๋อลืมพี่เอาซื้อมาหลายบาทเลยใช่ไหม
ซื้อแพ็คมาใช้เพชรไปตั้งเยอะ
เพชรใช่อ๋อใช้เพชรโอเค
นัดเข้าใจอะไรผิด อ๋อแล้วพี่ลืมดูเลยว่ามันมีใยแมงมุมแบบสีขาวด้วยไม่ใช่แค่เรืองแสงนะทุกคนโอเคค่ะตอนนี้นะเราก็ได้แต่งธีมฮาโลวีนแบบจัดเต็มแบบสุดยอดเลยทุกคน ให้มองจากหน้าร้านก็ไม่มีอะไรหรอกก็แค่เห็นแบบว่าแบบด้านบนก็ปกตินะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราขอเปิดร้านก่อนนะ อ๋อแพนขอให้ทุกคนดูก่อนเลยว่า เข้ามาปั๊บจะเจอโซนถ่ายรูปเป็นแบบนั่งบัลลังก์ ตรงสุสานด้านหลังก็เซลฟี่ได้นะคะคือสวยมากพูดคำหนึ่ง แล้วก็มีผีอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมีผีมีศพตรงนี้เป็นที่นั่งทานข้าว มีเชิงเทียนมีที่นั่งมีรูปปั้นผีตกแต่งร้านด้วยแบบธีมนีออนให้มันดูมีออร่ามีหุ่นไล่กามีฟักทองนะคะมีหลุมศพแบบเนี้ย แล้วก็มีต้นไม้เหี่ยวๆแห้งๆ นี่ดูหล่อนใช้ได้ใช่ไหมทุกคนหล่อนใช้ได้ใช่ไหมใช่ไหมนัด
ก็ใช้ได้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรานี่นักก็เป็นคนช่วยคิดด้วยใช่ไหม
นัดช่วยให้ปรึกษานะอุ้ยมีคุณแดคูล่ามากินข้าวที่บ้านเราเอ้ยที่ร้านเราด้วย นี่คุณแดคูล่านั่งอยู่
แล้วคุณลาจะไม่ดูดเลือดเราเล่นเหรอ
ไม่ นี่นัด มาถึงเวลาให้นัดดูทุกคนอยากฟังคอมเมนต์ของพี่นัทกันไหมเพราะพี่นัทยังไม่ได้เห็นเลยนะตั้งแต่พี่แต่งร้านเสร็จเนี่ย มานัท
อืมอืม
คิดอย่างไรคะ
อืม
นี่ คือที่ถ่ายรูปด้านหน้าก็เป็นแบบหลุมศพ
เออ
และตรงนี้ก็ แป๊บหนึ่ง
ลกแปลก
เดย์ 171แป๊บหนึ่ง โอเค และตรงนี้ก็
เฮ้ยถึง 171แล้วเหรอ
เดย์171
อ่า
แล้วอันนี้ก็คือโซนถ่ายรูปด้านหลังเป็นแบบมีหุ่นไล่กา มีตัวผีอยู่อย่างเงี้ย
คิดเหมือนนั้นไหมว่ามันรกแปลก
ใช่มันรกแค่ตรงโซนถ่ายรูปเท่านั้นเอง แล้วจากนั้นตรงนี้ก็เป็นโซนนั่งกินข้าวนัด
อือฮึ
นี่ตรงนี้ด้านหน้าก็มองออกมาก็มีผี อย่างนี้ แล้วก็มีนั่งกินข้าวอย่างนี้แล้วก็มีเก้าอี้พิเศษใครได้นั่งอย่างนี้ถือว่าโชคดีนะคะ
อือฮึ
นี่มีคุณแดคูล่ามากินข้าวด้วยดูเห็นป่ะแดคูล่า
อืม
นี่แล้วก็เราตกแต่งในธีมนีออนนะมันก็จะฮาโลวีนแบบนีออนนิดนึงนะคะ
อือฮึ
นี่คือตกแต่งได้เท่านี้นะทุกคนคือมีปัญหาคือ item มันเต็มเนาะ item เต็ม map ก็ไม่ไหวแล้ว ก็เลยได้ประมาณนี้ค่ะ
มันเต็มแบบหรือมันเต็มร้านกัน
เต็ม มันเต็มร้านอะเต็มร้านคือ item ชิ้นเล็กเขากำหนดให้75ชิ้นแล้วพี่ใช้เกือบเกินแล้วคือเต็ม75คือโซนด้านหลังพี่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะทุกคนพี่ก็ปล่อยไว้ปกตินี่แหละค่ะ แต่ว่าพี่อยากจะทำเมนูฮาโลวีนนะคะก็ มันมีเมนูฮาโลวีนเนี่ยนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะ พาดูนะก่อนอื่นนะ ไปดูที่ เมนูร้านอาหารของพี่ดีกว่านะคะ
รู้ไหมตอนนี้
นี่มี pumpkin pie พายฟักทอง มีแอปเปิลชุบน้ำหวานเขาเรียกนะ
ชุบเลือด
candy apple
ไม่ได้ว่า
ที่มันชุบกับน้ำหวานแล้วมันแบบเป็นแข็งๆกรอบๆกัดเข้าไปแบบปักง่ายทุกคน แล้วก็มีมาร์ชเมลโล่ย่างไฟนะคะ
สุดท้ายคุณเด็กคูล่าใช่ไหมคุณเด็กคูล่าเป็นคนสั่งใช่ไหม
พี่ขอไปเก็บจานโต๊ะคุณแดคูล่าก่อน คุณแดคูล่ามาพร้อมกับเพื่อนฝูงของเขา
คุณ เพื่อนฝูงเด็กคูล่าใช่ไหม
เพื่อนฝูงมนุษย์
อะ
ใช่ ได้ยินไม่ผิดค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าโต๊ะไหนจะเป็นผู้สั่งโอเค ฉัน VIP แล้ว
ทำไมชั้นล่างไม่มีเลย
ชั้นล่างสั่ง แต่ว่าเขาไม่ได้สั่งสิ่งที่เรากำลังยกถือไปให้ งั้นพี่ก็ขอใช้ตัวช่วยพิเศษนะคะ เอาอีกไอดีนึงเข้ามา เพื่อให้มาสั่งเมนูฮาโลวีน แล้วจะให้ทุกคนดูเขาว่ามันทำยังไง โอเค รอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน อุ๊ย คุณแม่มดเดินผ่านหน้าพี่ไปเลย โอเค เดินเข้ามาแล้วค่ะ เดินเข้ามาแล้วในกล้องแล้ว เข้าไปนั่งเรียบร้อยค่ะ แชร์ก็สวยเนาะใช่ไหม ถึงเวลาแล้วทุกคน เดี๋ยวพี่ขอเอาไอดีของพี่เนี่ย มา ยืนรอในครัวนะคะ เพื่อรอรับออเดอร์ของ ฮาโลวีนโดยเฉพาะนะคะ ว่ามีเมนูอะไรบ้างเนาะในร้านพี่ นี่ยืนอย่างนี้รอ อีกไอดีนึงมาเลยค่ะ ขอเดินไปแป๊บ
อ๋อรสชาติก็ห่วยแตก
นี่ไงนี่ไง ยังไม่ได้กินเลยบ้า อีกไอดีนึงก็ได้ทำการถือพัมกินพายขึ้นมาให้เราดูแล้วนะฮะ เดินเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่าทุกคน ก็เป็นหน้าตาเหมือนเค้กสับปะรด เหมือนเค้กส้มที่บีบวิปปิ้งครีมด้านบนเฉยๆนะคุณ เหมือนแบบ แต่มันเป็นเค้กที่มีความเป็นพายอะ ก็ถือว่าดีนะคะทุกคน เป็นเมนูฮาโลวีนที่ไม่แย่ ไม่แย่ ไม่แย่ ไม่แย่เลย ไม่แย่ โอเค ให้เขากินให้ดู แง่ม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  หอมฟักทอง หวานไป หวานไปนิด แต่อร่อยดี โดยรวมถือว่าชอบ นี่คือนัดนะคะทุกคน นี่คือนัดนะ เนี่ย
อ้าวเฮ้ยนั้นเข้ามาในร้านเธอเห็นด้วยเหรอ
เห็นสิ อีสตอ
เอาจริงดินัดเพิ่งเดินมานัดว่าพี่น่าจะไม่เห็นนะอยู่หน้าโต๊ะสุดเลยอ่ะ
พี่หันหลังอยู่แล้วเมื่อกี้พี่เห็นอีกผ่านอีกดีนึงไง
อ๋อก็เลยบอกเฮ้ยอะไรนั่นน่ะ
ใช
ใค่ รเดินเข้ามาในร้านใช่ไหม
นัดเดินเข้ามาเหรอ นี่ไง นัดดูบรรยากาศในร้านดีๆใช่ไหม
อืม เออนัดสั่งอาหารไปยังมันไม่มาอีกเลยเนี่ย
ในครัวขออภัยในความล่าช้าค่ะ แต่บรรยากาศร้านได้อยู่ใช่ไหมคะ
ได้อยู่ ร้านมันเยอะจังวะ
ขออภัยในความไม่สะดวกค่ะคุณลูกค้า พอดีทางร้านเรามีการเสิร์ฟบริการอาหารที่ล่าช้าเล็กน้อยเนื่องจากตอนนี้ลูกค้าเยอะมากจนงงค่ะ
อ้าวแล้วกับข้าวนะอยู่ไหนอะสั่งไปแล้วอ่ะ
รอก่อนค่ะคุณลูกค้า ระหว่างนี้เราก็นัดมาดูพร้อมกับพี่ไหม เดี๋ยวอีกให้ไออีกไอดีหนึ่งของพี่เนี่ย ถือ ขนมหวานขึ้นมาให้ดู
อือฮึ
ขนมที่เรียกว่า แอปเปิลชุบน้ำตาล
เออ
แท้แด
เอ้ยได้แล้วกิน
นัดกินอะไรอ่ะ กินซุปเหรอ
ใช่กำลังนั่งกินอยู่
เนี่ยแอปเปิลชุบน้ำตาลน่ากลัวอยู่นะ <laughs> ให้เขาลองกินดิ ใช้ส้อมกินทุกอย่างกินไม้เข้าไปด้วยลูก กินไม้เข้าไปเลยค่ะ
อืม
กินเลยค่ะลูกค่ะ
เอ๊ะเมนูอะไรบ้างวะ
เลื่อนไปล่างสุดจะเจอฮาโลวีน
ร้านเมนูกี่ดาวเนี่ย
ร้านกี่ดาว
ก็ได้
เดี๋ยวไปดูด้านหน้าให้ก่อนค่ะ <laughs> ร้านหนู4ดาวค่ะ
โอ้ เกือบ5 ดาวแล้วดิ
ใช่
เออดีนะที่มากินร้านที่แพงขนาดนี้กินมากิน
ไม่ได้แพง ราคาอาหารเท่ากับร้านทั่วไปเลย แค่บรรยากาศแบบ
เออแต่ว่ามันร้าน5 ดาวจริงว่ะ <laughs> 4 ดาวจริงถ้า5
4ดาว4 ดาว
ดาวก็ต้องเป็นชั้นสองนู่น เงินไม่มี
ยังไงร้านอาหารไทยไม่จำกัดก็ยังไม่จบแค่นี้หรอก เผลอๆแต่งเทศกาลสงกรานต์ด้วย
ไปเด็กเสิร์ฟจัดการ เดี๋ยวพ่อครัว
งั้นก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืม ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย